นะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวนาจาแขกคำ Section 41092 ค่ะ
ทั้งจากสถาบันแรกแล้วก็สถาบันที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นจำภาษาอังกฤษไว้
วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับความสำคัญและ
validity reliability
ความจำเป็นของการแนะแนวในการศึกษาต่อค่ะ
ส่วนตัวที่สาม อันนั้นจำภาษาไทยได้
1.
ค่ะความยากง่าย
ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจตนเอง
แล้วก็ตัวที่สี่ดูน่าจะแม่ตัวที่ห้าความเป็นไปได้
การแนะแนวช่วยให้ผู้เรียนรู้จักความสามารถความถนัด ความสนใจ
นะคะ
และบุคลิกภาพของตนเอง
ตัวที่มักจะออกข้อสอบจะมีอยู่ห้าตัวนี้ค่ะ
เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกศึกษาต่อ
ทีนี้เราจะไปดูกันทีละตัวทีละตัว
ให้เหมาะสมกับตนเอง
วัดนะคะมันตรงในสิ่งที่
2. ส่งเสริมการตัดสินใจที่ถูกต้อง
เราต้องการรู้ไหม
นักเรียนที่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับสาขาวิชาและอาชีพที่เกี่ยวข้อง
นะคะ ก็คือ content validity นะคะ แล้วก็อันที่สองเป็นเชิงโครงสร้างอย่างเช่น
จะสามารถตัดสินใจเลือกเรียนต่อได้อย่างรอบคอบโอกาสในการเลือกผิดพลาด 3.
เวลาการที่ เราจะ เอายกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะคะ
เพิ่มโอกาสความสำเร็จในการเรียน เมื่อเลือกเรียนในสาขาที่เหมาะสมกับตนเองจะช่วยให้เรียนได้อย่างมี
เวลาเด็กคนหนึ่งจะเตะตะกร้อได้เนี่ย มันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
ประสิทธิภาพ มีความสุขกับการเรียนและมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง
การยืน การวางเท้า การออกแรงใช่ไหมคะ
4. ป้องกันปัญหาด้านการเรียนและอาชีพ
ก็คือ เราเวลาถ้าเราจะประเมินเราต้องให้ครบสามส่วนนี้
หากเลือกเรียน ผิดสาขาหรือไม่ตรงกับความสามารถ
สามส่วนนี้เขาเรียกว่าเป็นโครงสร้าง
อาจทำให้เกิดปัญหาเช่นเบื่อหน่าย
การทำงานชิ้นหนึ่ง นะคะ
ท้อแท้หรือเรียนไม่จบ
ต้องให้ครบทั้งสามส่วน
การแนะแนวจึงช่วยลดปัญหาเหล่านี้
นะคะ ถ้าวัดไปถามว่า
5. ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโอกาสทางการศึกษาและลงทุนศึกษา
อยากรู้ว่ารู้กฎกติกาไหมอย่างเงี้ยนะแล้วครูไปถามว่า
การแนะแนวช่วยให้ผู้เรียนรู้จักสถาบันการศึกษาต่างๆหลักสูตรทุนการศึกษา
ตะกร้อ เริ่มเล่นเมื่อปีพศไหน
และเงื่อนไขการรับสมัคร เพื่อให้สามารถวางแผนอนาคตได้ดียิ่งขึ้น
เกี่ยวกับในเรื่องของกฎกติกาไหม อันนี้แบบเขาเรียกว่าไม่มีความตรงตามเนื้อหา
6. เตรียมความพร้อมสำหรับตลาดแรงงาน
เหมือนตัวชี้วัดที่ครูให้ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้อธิบายลักษณะ
บางสาขาวิชาอาจมีโอกาสในการทำงานมาก หรือน้อยแตกต่างกัน
ภายนอก
การแนะแนวช่วยให้เห็น
อธิบายลักษณะภายนอก
แนวโน้มของตลาดแรงงานทำให้โอกาสเลือกเรียนในสาขาที่
และหน้าที่ของอวัยวะภายนอก อวัยวะภายนอกอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
มีความ ต้องการสูง การแนะแนวมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้นักเรียนสามารถเลือกเส้นทางการศึกษาที่เหมาะสมกับตนเอง
ที่เราเห็นได้ใช่ไหมคะ แล้วครูถามว่า ข้อใดเป็นหน้าที่ของหัวใจ
และเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ตรงไหม
ขอบคุณค่ะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าข้อสอบ